เอชา ชา ชาชา หลงเสน่ห์ผู้หญิงผมแดงแฟชั่นมาแรงสวยจับใจสวยจับใจผมแดงแรงฤทธิ์น่าชิดชมนักพี่ตกหลุมรัก จนหมดใจ จนหมดใจตาดำแก้มแดงเสน่ห์แรงจริงน้องผิวกายขาวผ่อง เป็นย่องใหญ่เป็นย่องใหญ่อกตึงเอวกลมงามสมทุกส่วนแล้วปากยิ้มเย้ายวนชวนหลงไหล ชวนหลงไหลบ้านช่องห้องหออยู่ในนออนงพี่ถามตามตรง จะได้ไหม จะได้ไหมพ่อแม่ของน้องท่านชอบทองชอบเพชรพี่ไม่ได้พูดเท็จ พี่มีให้ พี่มีให้จะเอาเงินหมื่นหรือว่าเงินแสนขอเพียงได้เป็นแฟนผู้กายใจ ผู้กายใจท่านชอบของฝากและขันหมากไม่น้องจะรีบไปแต่งน้องให้เร็วไวให้เร็วไว เสน่ห์สาวผมแดงไม่ได้แกล้งยกยอหากพี่ได้ร่วมหอ คงติดใจ คงติดใจ ยกให้เป็นหนึ่งหนึ่งไม่มีสองพี่รับรองรับรองว่ารักน้องตลอดไป ชา เอชา ชาชาชาน้อยแม่